เนาะ
ไม่เปิดไม่ได้เลย
เนาะ เปิดประตูหน่อย
เออ เดี๋ยวเขาเอากุญแจเขาเอากุญแจ เอากุญแจ ไม่อยู่ ฮะ แน่ใจนะ <laughs> ตัวจริงสวยในรูปอีกนะ ไม่เป็นไรมันมันแค่เอ่อ เล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวฟังหมายก่อนนะฟังฟังเขาอ่านหมายก่อน ฟังเขาอ่านหมายก่อน
ญาตครับผมพันตำรวจตรี และอ่านหมายค้นนะครับ หมายค้นของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งที่สี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ หมายถึงเจ้าของผู้ครอบครองสถานที่บ้านเลขที่ สี่แปดศูนย์ทับสามหกสามหนึ่งหก หมู่ที่สอง ซอยหมู่บ้านพฤกษานาราห้าสาม แยกสี่สิบ แขวงสามเรือนเขตบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หมายค้นเพื่อพบ และยึดสิ่งของ ซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานในการไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด และ หมายค้นเพื่อ พบบุคคลที่ออกหมายจับตามหมายจับที่ สามสิบสามทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งออกโดยศาลทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งนะครับ หมายค้นก็มีครับ
ชื่อ ชื่อชื่อ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับที่ เป็น หมายจับนะที่น่าจะรู้นะที่ ทำงานช่วงอยู่ก็ไม่ติด ผมก็ไม่มีอะไรในร่วมกับทางกอพทางปปทนะครับ เดี๋ยวเป็นเงินประกันตัว ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบในบ้าน
อืม
ด้วยตนเอง
บัตรประชาชนอะไรไหมบัตรประชาชน
นะครับ
เชิญ อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
มีกี่คนครับ อยู่ครับ สองคน เดี๋ยว อ่ะทีนี้เป็นขั้นตอนนิดนึงนะเดี๋ยว ที่เด็กก็ แล้วก็แจ้งสิทธิ์ แล้วก็ ค่า จัดงานของไม่ให้ ของนั้นเดียว ของไม่มี แจ้งระยะเวลา ข้อมูล
ประชาชน
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอขออ่านหมาย
คือแบบว่าภาพมันง่ายดี
เออ ต้องไม่ไม่เอา
อ่านหมายเลยพี่อ่านหมายแล้วก็ตรวจบัตร ตรวจบัตรเลย
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนี่เป็นหมายค้นอันนี้เป็นหมายจับเนาะ หันหน้าไปนี่ครับ อันนี้เป็นหมายจับของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งนะครับ หมายจับถึง อ่าคุณนภัสดานะครับคงเจริญวุฒินะครับ เคยโดนจับมาก่อนไหม ไม่เคยนะ หมายจับซึ่งกล่าวหาว่านะครับกระทำความผิดฐานซึ่งเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานซึ่งมีหน้าที่ทำเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสารหรือดูแลรักษาเอกสารกระทำการปลอมแปลงเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่ ร่วมกันฉ้อโกงร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมและเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
ผมเห็นเอาเอาชื่อลูกมามา
ใช่
มาลง
มีชื่อลูกมากู้ด้วย
ลูกเนี่ยรายแรกแรกเลยสองรายแรกมั้งแรกแรกเลยมั้งรายหลัง
ลูกเอ่อถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยลูกมายื่นกู้รายหลังๆนะพี่แต่เคสของลูกเนี่ยเป็นเคสแรกที่เราเจอ
พอ
พอเคสของลูกเนี่ยเป็นเคสแรกที่ทำให้ธนาคารเจอเพราะว่าพอไปดูข้อมูลแล้วเฮ้ยน้องยังเรียนอยู่เลย
แล้วมีสามีใหม่ใช่ไหมที่ว่ากู้ก่อนที่เขาจะรับราชการด้วยก่อนที่เขาจะมาเป็นเจ้าที่อบตวะใช่ปะ
แต่ทำไมถึงเป็นข้าราชการ เขาไม่ได้เป็นเลยพี่
ไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่ตัวตัวตัวแฟน
อ๋อมีมีสามีใหม่
ถูกไหมเอออยู่นี่ใช่ไหม นี่ก็กู้ด้วยใช่ไหมแฟนใหม่เนี่ยมีชื่อด้วยใช่ไหม ไม่แล้วตอนกู้เป็นข้าราชการป่ะตอนกู้เป็นป่ะเป็นใช่ไหม
เป็นแต่
อ่า
สังกัดอยู่ที่คชสิทธิ์หรือเปล่า
ก็ไม่ได้อยู่อีก
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ซวยอ่ะชื่อชื่ออะไรน้องชื่ออะไรนะแฟนเนี่ย